สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่หายไปสองวันเนาะอาทิตย์จันทร์นะฮะ ก็ตามที่เห็นนะครับในคอมมูว่าเรียบร้อยนะฮะ แตกสามนะครับ <laughs> สามรอบเป็นอะไรกันเยอะแยะนะกับโควิดนะฮะก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะ อ้าก็เลยไอตอนที่เป็นโควิดก็ไม่ได้ลองนะ จริงๆมาได้ลองตอนที่กำลังจะหายแล้วก็ได้ลองช่วงประมาณ เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะได้ลองช่วงนั้นก็ ก็โอเค ก็ถือว่าเป็น deck ที่ สนุกคุณพ่อค่อนข้างชอบเบลลี่ตั้งแต่ภาค G เนาะมาภาคเนี้ย คุณพ่อเลยเออชอบชอบกว่าชอบกว่าอิซาเบลเพราะว่า คุณพ่อคิดว่าอิซาเบลมันมันเรื่องเยอะไปเบลลี่มันมันเรื่องน้อยกว่าเนาะมาดูที่เล่นกันดู deck กันนะครับ หายแล้วนะเหลือขีดเดียวแล้วนะไม่ได้โพสให้ดูนะครับ แต่ว่า ก็ก็ยังมีไออยู่เนาะก็ยังเป็นลองโควิดอยู่นั่นเองนะฮะมา ตัวเริ่มใช้เป็นน้องนาคนะน่ารักนะฮะ เป็นฟอยฟุ้งฟิงด้วยก็เลยใช้เป็นตัวนี้เป็นตัวเริ่มไปเลย Vanguard นะครับ แน่นอนว่า deck เบลลี่ยืน van ก็ต้องเป็นบิ๊กเบลลี่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน มี Accel auto van เมื่อมันโจมตีอ่ะในระหว่าง Attack Phase ของในระหว่าง Attack Phase และ End Phase ของใครก็ได้ ถ้ามีการ์ดถูก retire เราได้ได้จั่วหนึ่ง ไม่ติด once per turn ตอนที่รีวิวคุณพ่อจะอ่านไม่ไม่ละเอียดเนาะก็ นั่นแหละตามนั้นนะครับถ้าตอนแรกคุณพ่อคิดว่ามันติด once per turn ไงเอ้ย มันก็จะ มันก็จะติด once per turn มันจะเก่งเหรออย่างงี้อย่างนี้พอได้เล่นเองอ๋อมันไม่ติด once per turn นี่ว่า แล้วมันถูก retire ทั้งใน main phase ไอ้ใน attack phase แล้วก็ใน end phase ใน main phase ไม่นะแค่ attack phase กับ main phase ไอ้กับ end phase ทำให้มันแบบโคตรเก่งเลยคือเห็นตายจั่วก็คือ mechanic เดียวกับภาค G นั่นเองคือการตายจั่ว นั่นเองแถมเมื่อถูก retire จากฝั่งตรงข้ามเป็นเอ่อคังเงโร่หรือ นารุที่ไม่ใช่นารุสายบายนารุสายยิงก็ก็ก็เห็นบะก็เห็นถูกยิงก็ ตายก็ได้จั่ว ตายก็ได้จั่วโคตรง่ายนะแถมเท่าที่เท่าที่อ่านเท่าที่ลองเล่น V มาอยากไปลองจัดพรีเมียมเลยเนี่ย คิดว่าหลังจากนี้น่าจะไปลองเอาไปจัดพรีเมียมเนาะอาจจะได้เห็นเร็วหน่อยนะกับเบลลี่นะเพราะว่าอ่าน skill แล้วเออค่อนข้างว้าวนะเพราะว่า stride out end phase แล้วก็ตายจั่ว แล้วก็ได้จั่วอีกโคตรคุ้มเนาะแต่ว่ามือก็ กองก็รีดกองกันรัวๆนั่นเองเนาะ อีก skill นะครับ skill ที่เก่งในภาค V หรือ skill เก่งของมันเลยก็คือ เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งลุก rear guard หนึ่งตัวที่พลัง สองหมื่น หรือมากกว่า ถ้าใน soul มีเกรดสามลุกทุกตัวที่พลัง สองหมื่น หรือมากกว่า โคตรเก่งทำให้สามารถลุกแถวได้ทั้งบอร์ดได้ยกเว้น van ก็เจ็ด wave แปด wave ได้ง่ายๆ ง่ายมากๆนะฮะ ตัวรองคุณพ่อลืมหยิบตัวสำรองมาให้สำหรับคนที่แบบเออไม่ชอบตัวนี้อยากเปลี่ยนเนาะ อ่ะ ตัวรองนะครับ คุณพ่อใช้เป็นเจ้านี่สามใบเนาะ ใช้เป็น For Panther นะครับ ก็ หมื่นสองพัน มี Accel Active Van Rear One per turn Soul Blast หนึ่งใบ เลือก unit หนึ่งใบ ตัวนั้นจะบวกทาง หมื่น จนจบ turn แล้วก็เมื่อจบ turn retire ตัวที่ถูกเลือก แล้วก็ถ้าตัวนี้อยู่ช่อง van ได้จั่วหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ช่อง rear ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีก skill นึง auto เมื่อมันถูก retire จากช่อง rear guard จากความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดเล่า ถ้าในช่อง van เราติดเบลลี่ สามารถเอามันเข้า soul ได้ ก็ เก่ง คุณพ่อชอบไอ้ตัวเนี้ยเพราะมันอ้าวถึงแม้มันจะเสีย blast ในการ soul blast ก็ตาม แต่ว่า มันสามารถจิ้มใครก็ได้ จิ้มตัวมันเองก็ได้ เพราะฉะนั้นปกติแล้วที่จะจิ้มคือจิ้มตัวมันเอง เพราะว่า deck เนี้ยตัวอื่นคุณพ่อทำให้มันตัวอื่นเกือบทุกตัวมีประสิทธิภาพที่จะยืนเกิน สองหมื่น ด้วยตัวเองซะส่วนใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นไอเนี่ย จิ้มตัวเองแถมถ้าจิ้มตัวเองปุ๊บจบ turn ตายตายจั่วของเบลลี่ แล้วก็ van เป็นเบลลี่เอามันยัด soul อีกทีหนึ่งโคตรจะคุ้มนะฮะ ซึ่งถ้าคุณคิดว่าเป็นไว้ผมห่วง blast ผมไม่อยากใช้โซบง soul blast เยอะ ก็จะมีเจ้าหมานี่ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฟรีๆนะครับ ก็จะใส่แทนไปได้เลย หรือจะใส่เพิ่มไปสักใบหนึ่งหรือใส่นี่สองไอ้นี่หนึ่งไอ้นี่หนึ่งไอ้นี่สองก็ได้แล้วแต่ ก็ Ember Triangle นะครับ ก็พลัง หมื่นสองพัน มี Accel Continue Van Rear ใน turn เล่า ถ้าเราไม่มี unit ในตูดมันหรือหัวมัน มันจะบวกหมื่นก็คืออยู่ช่อง Accel หรือว่าอยู่ช่อง rear ที่ไม่มีตูดนั่นเอง อีก skill นึง auto van rear เมื่อมันตีฮิตจิ้มเพื่อนหนึ่งคนบวกหมื่นก็ก็ก็ได้นะ แต่ว่า บางโอกาสละกัน บางโอกาสคือเราไม่อยากจะต้องฮิตไง แล้วถ้าไอ้นี่มันฮิตอ่ะโอเค ถ้ามันฮิตก็โอเคแหละก็จิ้มได้แต่ว่าในบางโอกาสคือแบบทุกตัวมันเกินอยู่แล้ว มันมันขาดตัวหนึ่งอ่ะที่มันอยากได้เกินหรืออีกตัวหนึ่งที่อยากได้ buff พลังอ่ะ คุณพ่อเลยใช้เป็น เสือดำซะมากกว่าเนาะ แล้วแต่ชอบนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่ทำให้ deck มันเร็วขึ้นในในการขึ้นสามของเบลลี่มันวิ่งพุดปาดพุดปาดนะฮะ ก็จะใส่เป็น อ่า แฮมดง คู่ปรับของแฮมซุเกะเนาะแฮมดงนะหนึ่งหมื่นสองพันมี Accel นะครับ auto van rear once per turn เมื่อ unit อื่นเข้าช่อง Accel blast หนึ่งเอาเกรดสามจากมือหนึ่งใบยัด soul อ่าเอาอะไรก็ได้หนึ่งใบยัด soul แต่ว่าในกรณีนี้เอาเกรดสามนั่นเองเนาะ ทำให้เบลลี่มันมีเกรดสามใน soul ไง เอามือหนึ่งใบยัด soul ตัวมันและตัวที่อยู่บน Accel จะบวกตัวละหมื่นทำให้ buff พลังได้แล้ว แล้วก็ถ้าเรามี Accel สองช่องหรือมากกว่าได้จั่วคืนหนึ่งก็ ก็ถือว่าแฮมดงอ่ะ ต่อให้เรามี Accel สองช่องหรือใน soul ก็คือใน soul เรามีเกรดสามอยู่แล้วก็ตาม แฮมดงก็ยังคุ้มค่าในการที่จะกด skill ของมันอยู่ดี เพราะว่าได้จั่วคืนในกรณีที่มีสอง Accel แต่ว่าถ้ามีกรณีกรณีมี Accel เราก็ทำให้สามารถลุกทั้งบอร์ดได้นั่นเอง deck นี้เกรดสามเยอะเนาะสิบเอ็ดใบนะฮะ อ่ะ เกรดสองใบแรก The แบกหนึ่งในตัวแบกของ deck นะฮะ ก็จะเป็น เมชาดฟอซ่านะครับเก้าพันชิวพัน auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ blast หนึ่งเปิด top สอง เอาหนึ่งใบลงช่อง rear หนึ่งใบลง drop zone อีก skill หนึ่ง auto rear guard once per turn เมื่อมันโจมตี ถ้า vanguard เราเป็นเกรดสาม soul blast หนึ่งใบ เลือก rear หนึ่งตัวบวกหมื่นแล้วก็จบ turn retire ตัวนั้นนะครับ เป็นตัวที่ช่วย buff พลังให้เพื่อนได้ buff ให้ตัวเองก็ได้ buff ให้ใครก็ที่เป็น rear guard ทำให้พลังมันเกิน สองหมื่น ก็ถ้าให้นี่เกิน สองหมื่น ก็ให้มันไปยืนบน Accel เป็น สิบสี่ สิบสี่ จิ้มตัวเองเป็น ยี่สิบสี่ เกิน สองหมื่น เท่าที่เล่นมาทั้งหมด คนที่คิดว่าแบก deck ที่สุดหนึ่งตัวคือเจ้านี่ โคตรแห่งความเก่งนะฮะ เป็นสปูแมรี่นั่นเองก็พันชิวพัน auto van เอ่อ auto rear guard once per turn เมื่อมันโจมตีถ้าเรา vanguard ติดเบลลี่ ตัวสามารถให้ตัวมันและเบลลี่บวกตัวละหมื่นได้ ถ้าทำจบ turn ตาย อีก skill หนึ่ง auto rear เอ้ย auto เมื่อถูก auto van นั่นแหละ เมื่อถูกอะไรทับโดดลง rear ได้ เก่ง โคตรเก่ง ตัวมันเองตีบน Accel มันก็เป็นยี่สิบสี่แล้ว เบลลี่เป็นยี่สิบสอง เอาอะไรมันไม่เก่งเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนได้เนาะก็ เอ๊ะอ๋ออย่างนี้ โอเค คุณพ่อใช้เป็น Geograph Giant นั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่ามันใช้ง่าย deck นี้มันเป็น deck Accel แล้วมันมีตัวใช้ blast อย่างเบลลี่ที่ต้องใช้ blast และหนึ่ง blast มีแฮมดงที่อาจจะต้องใช้หนึ่ง blast แถมยังมีไอหมาป่าเกรดสองที่ใช้อีกหนึ่ง blast อีกเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าใส่ตัวกิน blast อีก blast น่าจะไม่พอตอนขึ้นสามเพราะฉะนั้นใบหลายตัวที่ไม่ใช้ blast ได้ก็เลยจะไม่ใช้ blast นั่นเองกับ Geograph Geograph skill ง่าย continue นะฮะ ถ้ามันอยู่ช่อง Accel บวก แปดพัน แปด เจ็ด เป็น สิบสี่ เอ้ยแปดกับแปดบวก แปดพัน กับ เก้าพัน เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกอีก ห้าพัน เป็น ยี่สิบเป็น ยี่สิบสอง เกิน สองหมื่น แล้ว ถ้าเกิดว่าไอเนี่ยอยู่บน Accel มันก็ตีเกิน สองหมื่น อยู่ดี ใช้ง่ายเนาะแถมยืน สิบเจ็ด ตลอดกาลด้วยในช่อง Accel นะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ชอบก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เขาใช้กันก็จะเป็นเจ้านี่นกนะฮะ นกหงส์หยกบราเชนอินโก้นะเก้าพันชิวพันนะครับ auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งเปิด top เจ็ดแสดงเกรดสามหนึ่งใบและยกขึ้นมือนะครับ ตัวมันบวก สามพัน ถ้าอยู่บนช่อง Accel retire ด้วยก็จะได้จั่วจากเบลลี่อีกทีหนึ่ง ก็ดีไหมมันก็ดีแหละ แต่คุณพ่อคิดว่ามันเปลือง blast เกินในการเล่นแบบ คือ set up board เบลลี่ใช้แล้วแน่นะหนึ่ง blast นกใช้อีกหนึ่ง blast อาจจะมีหมาอีกหนึ่ง blast อาจจะมีแฮมดงอีกหนึ่ง blast ต่อให้ไม่มีหมาได้ก็มีแฮมดง มีนก มีเบลลี่ใช้สาม blast ในหนึ่ง turn และ turn ต่อไปแทบจะเล่นไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยคิดว่า ถ้าตัวไหนไม่ใช้ blast ได้ก็เลยพยายามไม่ใช้ blast ละกัน ซึ่งไอ้พวกเกรดหนึ่งก็ดีตรงที่เกรดหนึ่งไม่กิน blast สักตัวนะฮะ ตัวช่วยในการ deck นี้กิน blast เยอะนี่เห็นนะครับ ตัวที่จะช่วยในการทำให้เรามี blast ใช้ก็คือเจ้านี่ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่คุณพ่อใส่เสือดำ อ่า ผู้ให้คะแนนชื่อดัง เนซึโทบินะครับ ก็ แปดพัน shield หมื่น auto van เมื่อมันตีฮิตจั่ว อีก skill ที่ใช้จริงๆก็คือ auto rear เมื่อถูกถ่ายช่อง rear guard จากความสามารถหรือค่า cost หงาย dam เป็นตัวช่วยหงาย dam แล้วก็ มันไม่มีตัวไหนที่จะทำให้มันตายได้เพราะฉะนั้นก็จะมีเสือเกรดสามกับกับหมาเกรดสองที่จะจิ้มหนึ่งตัวให้มันตายได้ก็จิ้มไอเนี่ยอาจจะเอาขึ้นมาตีก็ได้หรือ หรืออาจจะช่วย boost แรงๆ หรือไปยืน accel ยืน accel เป็นสิบสามจิ้มเป็นสองสามก็ลุกได้อยู่ดี จบ turn ค่อยตาย ตายแล้วก็หงาย dam คืน ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่เป็นสาเหตุที่ทำใส่ไอ้พวกที่มันจิ้มเพื่อนได้มากกว่า มากกว่าตัวอื่นนั่นเองนะฮะ มากกว่าไอ้เจ้าเจ้าเนี่ยที่มันต้องฮิตไง ในบางกรณีที่แบบเราไม่มี blast ใช้แล้วจริงๆ turn หน้าอย่างเงี้ยเราสามารถเอาไอ้เนี่ยมาจิ้มให้มัน ตายไปได้เลยก็ได้ ง่ายๆเนาะ เสียงเรียบร้อย เรียบร้อยนะเสียงไปแล้วนะ <laughs> รู้สึกตัวเลยว่าเสียงไปแล้วนะ อ่ะ อีกตัวนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ช่วยช่วยแบก deck อีกตัวหนึ่งเพราะว่า ทำให้ปัดเศษขึ้น สองหมื่น ได้ง่ายๆเนาะ เป็น บุชแบทนะฮะ แปดพัน shield หมื่น auto van เมื่อลงสนาม ทิ้งมือจั่ว ก็ลงช่อง van เปลี่ยนมือได้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลงช่อง van ได้นั่นเอง อีก skill หนึ่ง auto rear นะครับ เมื่อจบการต่อสู้นี้ boost retire ตัวมัน เลือก rear guard ที่มัน boost ให้หนึ่งเอ้ยเลือก rear guard หนึ่งตัวตัวไหนก็ได้ในสนามบวกให้หมื่นหนึ่ง ง่าย โคตรง่าย แล้วก็สุดท้ายแน่นอนนะครับ เปิดห้าสามนั่นเอง ก็คราวนี้เป็นลายถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าคุณพ่อเล่นเบลลี่เยอะกว่าเอซาเบลไงเลย เลยเอาไอการ์ดที่ถูกต้องเนี่ยมาใส่เบลลี่นะฮะ แปดพัน shield หมื่น auto rear ใน turn เราถ้าเรามีการ์ดในช่อง Accel บวกพลัง ห้าพัน นะครับ อีก skill หนึ่งก็เหมือนเดิมนะ auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ เปิด top ห้าหยิบเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ ให้หยิบขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบที่เหลือกับกองสับ ก็ main deck ก็มีเท่านี้เนาะจัดค่อนข้างจะ ใช้ของใหม่เกือบจะล้วนเลยเนาะมีแค่ Geograph ซึ่งถ้าไม่กับแฮมดง ซึ่งปัญหาคือแฮมดงหลายๆคนอาจจะไม่ได้เก็บไว้เนาะเพราะว่าอยู่ในบล็อกอิซาเบลเนาะ แล้วก็ trigger trigger deck นี้คุณพ่อยังใส่เป็น trigger เสถียรเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น ดอ พี จี สี่ คีสี่ front สี่ heal สี่ เป็น trigger มาตรฐานเลยเพราะว่า เท่าที่ลองมามาตรฐานค่อนข้างจะคุ้มในการเล่นเนาะมันจะไปใส่ถ้าจะแนะนำให้จะถ้าจะเปลี่ยนแนะนำคือคีนำ front ได้ แต่ในบางกรณีคุณพ่อก็อยากได้ front ก็เลย อ่ะคิดไม่ออก เอาไปอย่างมาตรฐานละกัน deck นี้พลัง rear ค่อนข้างเยอะก็คือยืนที่สองสองสองสามสองเจ็ดสองสี่สองสองสองสามเออประมาณเนี้ย ใส่คีนำได้ ก็ตามนั้นนะครับ แต่เอาจริงๆใส่ front นำก็ไม่น่าเกลียดเนาะ เพราะว่าเบลลี่มันงัดลุก แล้วสมมติว่าฝั่งตรงข้ามมันตก trigger อย่างเงี้ยเช็คเจอ front มันก็ลุกขึ้นมาบวกไอ้พวกที่ลุกขึ้นมาบวกอีกหมื่นหนึ่งอีกไง ก็น่ากลัวอยู่นั่นเองนะครับ ก็ใส่มาตรฐานไปก็ได้ วิธีเล่นของ deck นี้ค่อนข้างจะง่ายเนาะ ขึ้นเกรดหนึ่งเนี่ย เป็นหนึ่ง deck ที่คุณพ่อคิดว่าเกรดหนึ่งขึ้นใครได้หมดเลย คือ perfect ride ได้ทุกตัวเกรดหนึ่งไอ้นี่ก็เปิดห้าสามไอ้นี่ก็ เปลี่ยนมือจั่วอ่าทิ้งจั่วไอ้นี่ก็ hit hit จั่ว ก็ไอ้นี่อาจจะอาจจะดีแต่เราเริ่มหลัง เริ่มหลังก็จะไอ้นี่ลง van ก็จะฮิตจั่วได้ แต่ถ้าเริ่มก่อนก็ไอ้สองตัวนี้ค่อนข้างจะดี เพราะว่าได้เปลี่ยนมือกับได้เปิดห้าสามก็คือเปลี่ยนมือเหมือนกันนั่นเอง double เปลี่ยนมือ อืม ขึ้นสองเอาจริงๆ ขึ้นสอง perfect ride ของมันก็น่าจะเป็นเจ้านี่เนาะ เพราะว่ามันจะได้บอร์ดฟรีหนึ่งใบก็เมื่อลงจากมือบัตหนึ่ง เปิด top สอง call หนึ่งตัวก็ เปิด call ใครได้ก็ call อ่ะผมเปิดคอคอคอแฮมดงเปิดมาเป็นแฮมดงกับกับเออห้าสามอย่างเงี้ย คุณเอาเปิดห้าสามลง drop แล้วก็แฮมดงลง ก็ตีไปเก้าพันเผื่อได้ front แล้วก็ตีไปหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองเผื่อได้เผื่อรับ front เผื่อรับ cri แล้วก็ขึ้นสามแน่นอนว่า deck นี้ถ้ามันไม่ขึ้นเป็นเบลลี่ก็ค่อนข้างจะ เจงบงจงเบงนะฮะ Excel ลืมหยิบสักครู่อยู่ตรงนี้ โอเค ข้างๆมี Excel ใช้ Excel สอง นะ ถึงแม้ว่าจะพลังเยอะแล้วก็ตาม แต่ว่าก็เอ้ยถึงแม้จะมีมือแล้วก็ตามแต่ก็อยากได้พลังอยู่ดี เอ้ยอยากได้ มือเพิ่มอยู่ดี จะเล่น Excel หนึ่งก็ได้แต่ว่าคุณพ่อแนะนำยังไงว่า Excel สองนั่นแหละง่ายสุด อ่ะ ตอนนี้ไม่มีเกรดสามใน soul และเผอิญเผอิญว่าเรามีถือเราจะมีถือแฮมดงไว้สักใบหนึ่งอยู่แล้วเนาะ จะได้ทำ combo ให้ดูทีเดียวไปเลย อ่ะ combo นี้ใช้สองบาท อาจจะมีหนึ่งบาทที่ใช้เมื่อกี้แล้วก็อีกสองบาทเนาะ ก็ ลงสักตัวหนึ่งบนช่อง Accel อาจจะลงง่ายๆเลยก็ลงเป็นเจ้านี้ ลงช่อง Accel ครับ skill แฮมดง blast หนึ่งเอามือหนึ่งมายัด soul ก็ในกรณีก็เป็นเกรดสามละกัน ตัวที่ลงมากับตัวมันบวกตัวละหมื่น อ่ะหรือเอาให้เอาที่ง่ายๆเลยละกันเอาที่ง่ายๆ อืม เอาที่ง่ายๆที่ง่ายๆ อาจจะเป็นไม่มีอาจจะอยากได้แบบเล่นนับเด็กได้ dam คืนอย่างนี้อ่ะ ตัวที่ลงมาบวกตัวละหมื่นตัวละหมื่น อืม แล้วก็ ใครดี เออใครดี ใครดี เอออ่ะไม่ได้สิ ไม่ได้เอามามามาโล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 ลงลงลง Accel อ่ะเอาเอาหมานี่ลง Accel ไม่กด skill ครับ เพราะว่าบาร์ไม่พอ อ่ะบวกตัวละหมื่น สองตัวนี้บวกตัวละหมื่น แล้วคุณก็ไป call สักคนหนึ่งมา อืม โอเคครับ call เป็นเจ้านี่ แล้วก็ call เป็นเจ้านี่ โอเค เต็มตัว battle ครับ เป็น combo นะ เอาหมาตีก่อน อ่ะ อันนี้ตีก่อนก็ได้หนึ่งหมื่นสองพันครับ เอาหมาตี skill หมาครับ soul blast หนึ่งไม่ต้อง soul เกรดสามนะ soul เกรดศูนย์เกรดหนึ่งเกรดสองไปก็ได้ จิ้มหนึ่งตัวบวกหมื่น จบ turn ตาย อันนี้จะเป็น สิบสี่ยี่สี่ ข้างนี้ตีครับ สิบหกยี่หกเมื่อตีเสร็จ skill ครับ ตาย จิ้มหนึ่งตัวใครก็ได้บวกหนึ่งหมื่น จิ้มตัวนี้ หนึ่งหนึ่งหมื่น skill van เห็นตายใน battle phase จั่วคืนหนึ่งครับ van ตี เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งลุกตัวที่พลังเกินสองหมื่น ทุกตัว เพราะว่าใน soul มีเกรดสามอีกหนึ่งใบแล้ว อืม แล้วก็นับพลังอะทิกกง trigger อะไรแล้วแต่ชอบ ก็ตี อันนี้เบาสุดเนาะ แล้วก็ลองมันด้วยเจ้านี่เนาะ แล้วก็ลองด้วยเจ้านี่ จบ turn ครับ ตัวนี้ตายจาก skill ของตัวนี้ จั่วหนึ่งของเบลลี่ แล้วก็ได้ไง dam หนึ่งใบ แค่นี้เอง ง่ายเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมขึ้นสองขึ้นสามก็ เหมือนเดิมเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อาจจะมี Accel อีกช่องหนึ่ง ก็อาจจะลงง่ายๆเลยก็ลงเป็น เป็นเจ้านี่ ก็ไม่เสียบาท ก็ใช้แค่หนึ่งบาทในการเล่น แล้วก็ข้างนี้อาจจะมีสักตัวหนึ่งอาจจะเป็น เอ่ออ่ะอาจจะเป็นเจ้านี่ลงนี่ก็ได้ แล้วก็เอา Geograph ลงนี่ก็ได้ แค่นี้ก็จะเป็น combo ปั่นง่ายๆหนึ่ง combo อีกแล้ววิธีเล่นหนึ่งหนึ่ง combo ใช้ก็ใช้สองบาทเหมือนเดิม หรือว่าใช้แค่บาทเดียวไม่กด skill ครับ Giant Geograph จะบอกว่า Giant Panda บวกแปดพันคือยังไงก็คือคือยังไงก็คือเกิน อ่ะกด skill ด้วยก็ได้ บวกหมื่นบวกหมื่นเนาะ อ่ะครั้งนี้ถ้ามีต่อตูดก็มีต่อตูดไป ก็ถ้าต่อตูดก็ต่อตูดได้ตัวเนี้ยตัวเดิม ง่ายดี อืม ตัวนี้ตีก่อน skill ครับสิบสี่ soul blast หนึ่งก็ soul เกรดอะไรก็ได้ไม่ใช่เกรดสาม จิ้มหนึ่งตัวบวกหมื่นจิ้มตัวมันเอง อ่ะ อันไหนต่อดี อันนี้ต่อก็ได้ van เป็นเบลลี่บวกหมื่นบวกหมื่น ตีเสร็จตาย จิ้มหนึ่งตัวบวกหมื่นในกรณีอาจจะจิ้มเจ้านี่ก็ได้ เพราะว่าไอ้นี่มัน เป็นสองเก้าแล้วแต่หรือจะจิ้มตัวนี้เป็นสองเก้าก็ได้ หรือจะจิ้มแพนด้าข้างบนก็ได้ ถ้าจิ้มอันนี้เป็นสองเก้าก็ได้ ไอ้นี่อาจจะรอรับ trigger เอา อันนี้อาจจะสิบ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 สองธรรมดาเนาะ แพนด้าก็ยี่สิบสอง แล้วก็ van ตี van ตีก็กด blast หนึ่งลุก อันนี้อาจจะรอ trigger จะไม่ตีก็ได้ อาจจะรอรับ trigger นะไม่ตี ก็ลุกไอ้พวกที่มันเกินสองหมื่นให้หมดเนี่ยก็ลุกสาม wave นั่นเอง หรือถ้าเป็นไอ้นี่มันอาจจะถูกตีตายไปก่อนคุณอาจจะลงเป็น เป็นเจ้านี่มันก็ทำให้ปั่นปั่นพลังได้ง่ายเหมือนกัน ก็อยู่ที่มือเนาะมือเราได้อะไรมาเราก็เล่นอย่างนั้นนะเบลลี่ ค่อนข้างแต่ว่าข้อดีของมันคือ ต่อให้มือเราไม่รู้จะเล่นอะไร มันก็ยังมีตัวที่ ทำหน้าที่ของมันได้ดีหลาย ๆ ตัวอย่างแฮมด้งอย่างตัวเกรดสามอย่างตัวเกรดสองที่ เอาจริง ๆ คือคือที่เล่นนะ deck เน่าค่อนข้างมือเน่าแบบยากมากๆนะเพราะว่ามันแบบนอกจากว่ามือจะถือ trigger ล้วนอย่างเงี้ย มันแทบจะการันตีเลยว่าลุกได้หนึ่งตัวแน่ ๆ แล้วอะ ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่คุณพ่อคิดว่ามันไม่ยากในการเล่น แค่ แค่อยู่ที่ดวงเหมือนกับเหมือนกับแฮมไอเกรทเนเจอร์ทั่วๆไปไงก็คือ จั่วให้มันได้เหอะจั่วได้ตัวเล่นมาได้การเล่นได้อยู่ดี เหมือนกับแฮมไอแฮมอีกแล้วเหมือนกับเกรทเนเก่าๆเนอะเหมือนกับภาค G ที่แบบมีเคียวไทเกอร์มาก็เล่นได้ ไม่มีเคียวไทเกอร์มาก็เล่นตัวอื่นท่าอื่นแทนอะไรพวกนี้เนาะก็ ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างจะจัดใช้ของเก่าน้อย เล่นง่าย ลูกเล่นสนุก แล้วก็พลังสำหรับคนที่ชอบแบบ Accel ที่พลังแรงๆ wave เยอะๆเป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ได้แย่นะครับ ก็ ประมาณนี้ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะครับ เดี๋ยววันนี้คุณพ่อไปก่อนและนานกว่าที่คิดนะนึกว่าอัดสิบกว่านาทีนะยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณมาก วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ